สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมายามเบ็ด ผมใส่เบ็ดกบกับเบ็ดปลาไว้ครับ บริเวณจุดนี้ก็เป็นป่าชุมชนครับ อยู่ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ 500 เมตร ผมจะมาดักกบดูครับว่ามีกบโดดหรือเปล่าครับ เพราะว่าผมเดินมาผมเห็นกบโดดหลายตัวอยู่ครับ ก็เวลาตอนนี้ก็เวลาตี 5 ตี 5 แล้วครับ ก็ยังมืดอยู่ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ เป็นป่าชุมชนครับ ผมก็มาดักเบ็ดอยู่ในบึงเล็กๆ อยู่ตรงนี้ครับ ว่ากบผมออกมาถึงนี่หรือเปล่าครับ เพราะว่าผมเห็นกบโดดหลายตัวอยู่ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเย็น อากาศกำลังพอดีเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่าหมานหรือเปล่า ตอนเช้าๆ เพราะว่าผมรีบมายามเบ็ด เพราะว่าสายๆ ผมจะไปถากหญ้าพริกต่อ ผมเดินมาผมก็เห็นเห็ดครับ เห็ดขอน แข็งเลยครับ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับเห็ด เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเบ็ด ดักเบ็ดปลากับเบ็ดกบไว้ครับ นี่ครับเห็ด เห็ดขอนขึ้นเยอะเลยครับ บางชนิดกินได้ บางชนิดก็กินไม่ได้นะครับ เห็ดมันจะเมา เดี๋ยวพยายามเบ็ดกันเลยครับว่าหมานหรือเปล่าวันนี้ รก รกมากครับ ดักก็อยู่ข้างๆ ป่าชุมชนเรานั่นแหละ อุ้ย หลังแรกครับ หลังแรกฝูงเลย ถูกหรือเปล่าเนาะ ไม่โดนครับ จะเป็นปลาไหล ไม่ได้มายามครับ ช่วงกลางคืน ยุงเยอะครับตอนเนี้ย ก็ตอนมาดักเมื่อวาน ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ดูครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งครับ ปลูก โอ้ กูงเลยครับ เนี่ยครับ พันเลย เดี๋ยวดูว่าโดนหรือเปล่า ดักไม่กี่หลังครับ โอ้โห ปลาไหลครับ มาแล้วตัวหนึ่ง ตายด้วย นี่ครับปลาไหล มาแล้วครับ ก็ดักไว้สองอย่างครับ เบ็ดกบกับเบ็ดปลา แต่มันโดนปลาไหลก็ โดนอะไรก็เอาตัวนั้นครับ ดักไว้ไม่เยอะครับ รกมากครับ ผมเห็นกบมันโดด ผมเลยมาดักดูครับ กองไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพยายามอีกครับ เพราะว่าผมเห็นกบมันโดดหลายตัว ผมเลยมาดักถึงว่าเผื่อโดนกบโดนปลาไหล อู้ หลังนี้ก็ไม่โดน เก็บก่อนครับ หลังนี้ไม่โดน บ่ถืกเลย โอ้ หลังนี้โกงเลยครับ อย่างเนาะ ไม่โดน โกงเฉยๆ แต่ไม่โดน เนี่ย เป็นป่า เป็นบึงเล็กๆ เอ้า เนี่ยผมดักเบ็ดกบไว้ครับ โดนแล้วครับ โอ้ เนี่ยครับ นี่ โดนแล้วตัวหนึ่ง ดักเบ็ดกบ 10 หลัง กบปลา 10 หลัง เป็น 20 หลังครับ นี่ มาแล้ว มาตัวหนึ่ง ได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งแล้ว กบตัวเดียว ไปดูอีกครับ ยังเหลือหลายหลังอยู่ มืดด้วย จำทางเข้าไม่ได้ด้วย ไม่รู้จุดนี้ทางเข้าด้วย ทางไหนเนาะ หลงแล้ว ไม่รู้ทางไหนครับ จำบ่ได้เลย ทางเข้าหลายทาง โอ้ เห็นแล้ว ไม่โดน ทางนี้ไม่โดน เก็บก่อน โกงอีกแล้ว เบ็ดกบครับตัวนี้ อู้ หมาน หมาน นี่ครับ โดนอีกแล้ว ว่าจะไม่โดนครับ ได้มาสองตัวแล้วกบ หมานครับ หมาน ใส่ละ หมานมาสองตัวแล้ว ไปลุ้นกันต่อเลยครับ นี่ หมาน ผมว่าผมดักมา ยามมาหมดแล้วนะ หมดแล้วครับ เบ็ดผมหายไปหลังหนึ่ง หาไม่เห็น ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้ามืดเลยครับ ก็มายามเบ็ดตอนเช้าๆ เมื่อคืนไม่ได้มายามครับ หลังโขงไปหลายหลังอยู่ แต่ไม่โดนครับ สรุปวันนี้หมานอยู่ครับ วันนี้ได้สามตัว กบตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อยู่แบบนี้ อยู่แบบพอกินครับ ไม่ต้องหาขายครับ แล้วก็ดักพอจะกินครับ อยู่ข้างบ้าน ก็ได้สามตัวครับ ปลาไหลตัวหนึ่ง กบสองตัว ก็หมานดีอยู่ครับวันนี้ ก็ใช้ได้อยู่ครับ พอกินอยู่ ผมก็มากับลูกน้อง วิ่งตามตลอดเลยครับ เนี่ย มากับลูกน้องตัวหนึ่ง ผมวิ่งตามตลอด เดี๋ยวเขาเล่นกับน้อง น้องเริ่มโตแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ ก็ใกล้จะสว่างแล้วครับ ผมจะไปถากหญ้าต่อครับ ตอนเช้าพอดีถึงบ้านพอดีครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ หมานแล้วครับ วันนี้ได้สามตัว เมนูวันนี้น่าจะผัดพริกกบกับปลาไหลครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ